โอเคครับ กลับมาอีกแล้วครับ กับมุมกล้องแบบนี้คือการแกะกล่องโมเดล figure อีกแล้วครับ ตอนนี้มา แกะกล่อง เหนื่อย <laughs> เหนื่อยกับการวิ่งไปเอาของมา วันนี้มาแกะตัวอะไร ชื่อคลิปก็น่าจะบอกแล้วมั้งนะฮะ เดี๋ยวผมขอแกะแป๊บหนึ่งครับ ร้านก็ค่อนข้างที่จะแพ็คของมาดีพอสมควรนะ เพราะว่าแบบเยอะหนามาก นี่เห็นตาแมงมุมก็น่าจะรู้เลยนะฮะ มันไม่ใช่สไปเดอร์แมนครับ มันคือ วีนอมนะครับ กล่องยังได้นะ กล่องได้อยู่นะ อาจจะมุมกล้องอาจจะแบบ พี่ กูเวียนหัวละ กูไม่ไหวละ พี่ช่วย ช่วยรีบๆแกะ อันนี้มันอาจจะแกะยากลำบากหน่อยนะ เพราะว่าผม ถ่ายด้วยมือเดียวนะฮะ แล้วก็ผมมีมือเดียวในการแกะ นี่มันคือตัวนี้ครับผม เป็นวีนอมเวอร์ชั่นผู้หญิงนะครับ แล้วก็กล่องค่อนข้างที่จะเงามากนะฮะ ไม่เชิงเงา มันเป็นพลาสติกหุ้มอยู่ครับ ซึ่ง หุ้ย โอเคนะ กล่องโคตรดีเลย เป็นวีนอมตัวผู้หญิงครับ แล้วก็ผมว่ามันค่อนข้างที่จะสวยดี นะครับ มันเท่ดี มันไม่เหมือนกับวีนอมที่เป็นตัวกล้ามๆใหญ่ๆอ่ะ ใช่ แล้วก็ผมยังไม่แกะครับ สรุปเก็บไว้ก่อน เพราะไม่มีที่วางในห้อง จบคลิป บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันแกะข้างหน้า